วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการออกแบบระบบ ซึ่งเป็นระยะหนึ่งในวงจรการพัฒนาระบบ วัตถุประสงค์ของการออกแบบระบบก็เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าจะสร้างระบบเหล่านั้นขึ้นมาได้อย่างไร เพื่อที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาในทางธุรกิจ การออกแบบระบบนะคะเป็นการกำหนดสถาปัตยกรรมของระบบโดยรวม ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดองค์ประกอบต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกต่องาน ด้านการประมวลผลข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากร และระบบการสื่อสาร ในระยะนี้นะคะจะมีการพิจารณาในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ในการสร้างระบบ ซึ่งรายละเอียดบางส่วนของการออกแบบเนี่ยอาจจะถูกพัฒนาขึ้นจากระยะของการวิเคราะห์ หรือบางครั้งการออกแบบระบบจะทำงานควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ได้ด้วย นอกจากนี้นะคะกิจกรรมต่างๆ ในระยะของการออกแบบมักจะทำงานคู่ขนานกันไป เช่น ในขณะที่มีการออกแบบฐานข้อมูล ก็มีการออกแบบ User Interface หรือส่วนประสานผู้ใช้ไปด้วย รูปนี้เป็นภาพ ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่แสดงถึงการนำแนวคิดในเชิง logical นะคะที่เราได้จากระยะของการวิเคราะห์มาทำการออกแบบเพื่อให้ได้เป็น physical model นั่นก็คือเพื่อให้ได้เป็นหน้าตาของตัวโปรแกรม เช่นได้ user interface นะคะได้ระบบฐานข้อมูลที่ได้ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปพัฒนาหรือไปเขียนโปรแกรมต่อในระยะถัดไปค่ะ โดยสรุปนะคะ การออกแบบระบบก็เป็นการตัดสินใจว่าเราจะสร้างระบบเหล่านั้นขึ้นมาได้อย่างไร โดยการนำแบบจำลองหรือแผนภาพ ที่ได้จากระยะของการวิเคราะห์มาเป็นข้อมูลเพื่อออกแบบระบบให้อยู่ในรูปแบบของการทำงานได้จริง และมีการกำหนดสถาปัตยกรรมของระบบโดยตรง เช่นกำหนดเรื่องของข้อมูลจำเพาะทางด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ กำหนดบุคลากร ระบบการสื่อสาร ซึ่งเป็นระยะของการพิจารณาเพื่อที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสร้างระบบค่ะสำหรับกิจกรรมสำคัญสำคัญของระยะการออกแบบประกอบไปด้วย การจัดหาระบบ การออกแบบสถาปัตยกรรมระบบ การออกแบบฐานข้อมูล การออกแบบ Output Input และ User Interface การสร้างต้นแบบและการออกแบบโปรแกรมค่ะ เรามาดูกิจกรรมแรกกันนะคะ กิจกรรมแรกการจัดหาระบบ เราสามารถจัดหาระบบหลังจากได้ทำการวิเคราะห์แล้วเนี่ยได้ 5 วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือการพัฒนาโปรแกรมขึ้นเอง เราเรียกว่า Custom Development วิธีที่ 2 คือการใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปหรือ Package Software วิธีที่ 3 คือการว่าจ้างบริษัทภายนอกหรือ Outsourcing หรือเราเรียกว่าบางครั้งเราอาจจะเรียกว่า software outsource นะคะ หรือการใช้ซอฟต์แวร์ระบบ ERP และวิธีสุดท้ายคือการใช้เทคโนโลยี Cloud Computing ค่ะ ซึ่งโดยปกติเมื่อโครงการได้ดำเนินการมาจนถึงขั้นระยะการออกแบบแล้ว ระบบอาจจะถูกสร้างและดำเนินการโดยทีมงานเองนะคะ แต่มันก็จะมีหลากหลายวิธีด้วยกันที่ได้มาซึ่งระบบ ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเองหรือพัฒนาเองขึ้นมาใช้เนื่องจากบางครั้ง ในบริษัทอาจจะมีทีมงานที่ไม่เพียงพอต่อการที่จะพัฒนาระบบขึ้นใช้เองค่ะ ก็เลยมีหลากหลายวิธีในการจัดหาระบบ การจัดหาระบบโดยการพัฒนาโปรแกรมขึ้นเอง หรือเรียกว่า Custom Development นะคะ เป็นการที่ให้ทีมงานสร้างหรือพัฒนาซอฟต์แวร์ใช้เองในองค์กร เหมาะกับองค์กรที่ไม่สามารถจัดหาซอฟต์แวร์สำเร็จรูปได้ตรงตามที่คาดหวัง เนื่องจากบางครั้งระบบงานในบริษัทอาจจะมีความซับซ้อนจนไม่สามารถหาซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่ตรงกับกระบวนการทางธุรกิจของในบริษัทได้นะคะ ก็เลยต้องพัฒนาโปรแกรมขึ้นเอง เหมาะกับองค์กรที่มีทีมงานที่สามารถควบคุมการดำเนินงานของโครงการ แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานทางธุรกิจต่างๆ ได้ตามต้องการ ข้อดีของการพัฒนาโปรแกรมขึ้นเองก็คือโปรแกรมสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้มากที่สุด และลดการใช้จ่ายด้านอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ผู้ใช้ระบบกับทีมงานที่พัฒนามีความคุ้นเคยกัน และหากระบบเกิดขัดข้องก็สามารถเรียกใช้บริการภายในได้ อันนี้คือข้อดี ส่วนข้อเสียคืออาจเสียค่าใช้จ่ายในการต้องส่งพนักงานไปฝึกอบรมเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะกลับมาพัฒนาโปรแกรม ข้อเสียข้อหนึ่งคือการพัฒนาโปรแกรมอาจไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอน เนื่องจากเป็นการพัฒนาแบบภายในนะคะ แบบกันเอง ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการกำหนดเวลาที่แน่นอน และเอกสารประกอบโปรแกรมก็อาจจะไม่ได้จัดทำขึ้น หรือถ้าจัดทำขึ้นก็อาจจะไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนค่ะ วิธีต่อมาการใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูป หรือแพ็กเกจซอฟต์แวร์ การซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้นะคะ จะมีต้นทุนต่ำ สามารถนำระบบมาใช้งานได้รวดเร็ว และน่าเชื่อถือ เพราะว่ามีการพิสูจน์มาแล้วว่าสามารถใช้งานได้ ประสิทธิภาพนะคะ สามารถวัดผลได้ไม่ต้องว่าจ้างทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญทางเทคนิคสูงมาช่วย แล้วก็สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์จากผู้ค้าได้ตลอดนะ แล้วก็รับรู้ข่าวสารต่างๆ จากบริษัทอื่นๆ ที่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกัน เพื่อที่จะใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อได้ ข้อดีของการใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนะคะ ก็คือสามารถนำมาใช้งานได้ทันที มีเอกสารประกอบการใช้งานและมีมาตรฐานคุณภาพโปรแกรมค่อนข้างดี มีบริการหลังการขายระบุชัดเจน ข้อเสียคือบางครั้งอาจจำเป็นต้องมีการเรียนรู้การใช้งานเอง เนื่องจากโปรแกรมสำเร็จรูปเวลาเขาพัฒนามาขาย มันจะเป็น standard และมาตรฐานทั่วๆไป ที่คิดว่าบริษัทจะใช้ แต่ในบางครั้งบางบริษัทอาจจะ มีกระบวนการที่ไม่ตรงกับทางพวกซอฟต์แวร์แพ็กเกจมากนักนะคะ หรือบางครั้งซอฟต์แวร์แพ็กเกจที่ซื้อมาอาจ จะต้องมีการเรียนรู้ดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องเรียนรู้การใช้งานเองนะคะ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งคืออาจใช้งานได้ไม่ครอบคลุมระบบงานทั้งหมด ผู้ใช้งานจำเป็นต้องปรับกระบวนการธุรกิจให้เข้ากับโปรแกรมที่ซื้อมา วิธีการจัดหาระบบโดยการว่าจ้างบริษัทภายนอกหรือ outsourcing การ outsource นะคะเป็นการว่าจ้างหน่วยงานภายนอกเข้ามาพัฒนาและดูแลระบบให้ แทนที่องค์กรจะใช้บุคลากรภายในของตน เป้าหมายของการ outsource ก็คือต้องการให้องค์กรมุ่งทำธุรกิจหลักตามที่ตนถนัด ส่วนงานอื่น ๆ ที่ตนไม่ถนัด เช่น ระบบสารสนเทศ ซึ่งจัดเป็นงานสนับสนุนธุรกิจหลัก ก็ว่าจ้างหน่วยงานภายนอกมาทำแทน สำหรับธุรกิจการ outsource ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบัน มีความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ และมีแนวโน้มที่จะเจริญเติบโตได้ดีในอนาคต การ outsource ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ องค์กรสามารถเลือกใช้บริการได้หลายรูปแบบจากบริษัทผู้ให้บริการสำหรับผู้ดำเนินธุรกิจรับ outsource ระบบ IT เราจะเรียกว่า Application Service Providers นะคะ หรือ ASP ซึ่งจะเป็นทั้งผู้จำหน่ายโปรแกรมประยุกต์ และงานบริการซอฟต์แวร์ ในบางองค์กรนะคะ มีการ outsource ระบบ IT แบบเบ็ดเสร็จ ก็คือใช้พนักงานจากหน่วยงาน outsource มาประจำอยู่สำนักงานเป็นการถาวร เพื่อดูแลจัดการและก็บำรุงรักษาระบบ โดยการดำเนินงานในลักษณะแบบนี้มักจะมีข้อตกลงการ outsource แบบระยะยาวค่ะ ข้อดีของการว่าจ้างบริษัทภายนอกมาพัฒนาก็คือสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ตรงกับวัตถุประสงค์ ได้ซอฟต์แวร์ทันสมัยมีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีเอกสารครบถ้วนและมีมาตรฐานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการส่งพนักงานไปฝึกอบรมเพิ่มเติม ข้อเสียคือมีค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างสูง และอาจสูญเสียความลับขององค์กรได้ค่ะ หากระบบขัดข้องก็ต้องพึ่งพาผู้พัฒนาอยู่เสมอ การจัดหาระบบโดยการใช้ซอฟต์แวร์ระบบ ERP ปัจจุบันองค์กรทั่วโลกนะคะล้วนมีความต้องการที่จะเชื่อมโยงข้อมูลถึงกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมโยงข้อมูลภายในองค์กรเอง หรือว่าเชื่อมโยงกันระหว่างองค์กร ระบบ ERP ถือเป็นการบูรณาการชุดซอฟต์แวร์ที่สามารถนำมาใช้ เพื่อสนับสนุนกระบวนการทางธุรกิจขององค์กร ด้วยการรวมงานหลักๆต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานทางธุรกิจในทุกๆส่วนขององค์กร เข้าไว้ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว ยกตัวอย่างเช่น ระบบการผลิต ระบบการขาย ระบบขนส่ง ระบบบัญชี ระบบการเงิน ระบบการตลาด และระบบงานด้านทรัพยากรมนุษย์ ทำให้ระบบงานเหล่านี้เนี่ยสามารถเชื่อมโยงถึงกันแบบทั่วทั้งองค์กรได้ นอกจากนี้ระบบ ERP ยังสามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการเชื่อมโยงระหว่างองค์กรได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คู่ค้าทางธุรกิจ และผู้ขายปัจจัยการผลิต การนำระบบ ERP มาใช้กับองค์กรนะคะ นับเป็นสิ่งที่ท้าทายมากสำหรับองค์กร เพราะองค์กรจำเป็นที่จะต้องมีการปรับกระบวนการทำงานใหม่ หรือต้องปรับหรือรื้อระบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้กระบวนการทางธุรกิจสอดคล้องกับระบบงาน ดังนั้นพนักงานในองค์กรจะต้องมีความเข้าใจและก็ต้องร่วมมือกันทำงาน ซึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จได้ในการนำระบบ ERP มาใช้ ก็อาจต้องใช้ระยะเวลานานเป็นปีนะคะ และอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก แต่หลาย ๆ องค์กรโดยเฉพาะองค์กรใหญ่ ๆ ก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะมีการนำระบบ ERP เข้ามาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงกระบวนการทำงาน เพื่อที่จะสามารถพร้อมที่จะแข่งขันกับธุรกิจอื่น ๆ ในอนาคต ข้อดีของการใช้ซอฟต์แวร์ระบบ ERP คือ 1. มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูง ลดต้นทุนนะคะสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ที่นำมาใช้ในระยะยาวสามารถลดต้นทุนลงได้ค่ะ องค์กรมีความคล่องตัวสูง ส่วนข้อเสียคือระบบ ERP มีความซับซ้อนสูง ต้องมีการปรับใช้เข้ากับงานที่ทำมีราคาสูงมาก หากมีกระบวนการที่ด้อยประสิทธิภาพอาจจะเกิดความเสียหายได้ค่ะ และต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนี้มีความยากต่อการที่จะบูรณาการเข้ากับระบบอื่น ๆ มีความเสี่ยงจากการใช้บริการจากผู้ขายเพียงรายเดียว แล้วก็ความเสี่ยงจากการใช้งานที่ล้มเหลว บางองค์กรที่มีการนำระบบ ERP เข้าไปใช้ด้วยความที่มีความเข้าใจในระบบนี้ค่อนข้างน้อย ดังนั้นอาจจะสูญเสียเงินสำหรับการซื้อระบบเข้าไป แต่ว่าไม่ได้ถูกไปประยุกต์ใช้หรือไปพัฒนาใช้ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ ก็เลยอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการล้มเหลวขึ้นได้ค่ะ การจัดหาระบบโดยการใช้เทคโนโลยี Cloud Computing Cloud Computing หรือการประมวลผลกลุ่มเมฆ เป็นการนำทรัพยากรทางคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ มาบริการให้กับ host เพื่อรันโปรแกรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามความต้องการที่ผู้ใช้เป็นผู้กำหนด โดยพัฒนาอยู่บนพื้นฐานของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ดังนั้นสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการคลาวด์จะสามารถเข้าถึงศูนย์ข้อมูลหรือเซิร์ฟเวอร์แบบระยะไกลได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าถึงทรัพยากรคลาวด์ได้ค่ะ ตราบใดที่เรายังสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ และนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ได้หลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและอุปกรณ์มือถือต่างๆ ผ่านโปรแกรมเบราว์เซอร์ ทั้งเทคโนโลยีคลาวด์เนี่ยก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในองค์กร แทนที่จะต้องลงทุนไปกับอุปกรณ์ไอทีเหมือนในอดีตก็หันมาใช้บริการคลาวด์แทนค่ะ ผู้ใช้ซอฟต์แวร์ในปัจจุบันนะคะมีทางเลือกในการใช้แอปพลิเคชันจากผู้ให้บริการ ซึ่งซอฟต์แวร์บนระบบคลาวด์เนี่ยจะครอบคลุมแอปพลิเคชันหลากหลายรวมถึงระบบ ERP ด้วย โดยองค์กรจะสามารถเช่าหรือได้รับลิขสิทธิ์จากผู้ให้บริการในการรันโปรแกรมประยุกต์เพื่อใช้งานแบบระยะไกล ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือเครือข่ายเสมือนส่วนตัว โดยผู้ให้บริการคลาวด์นะคะก็จะมีการเตรียมพวกโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆ รวมไปถึงเรื่องการติดตั้ง การบำรุงรักษา และการอัปเกรดซอฟต์แวร์ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้ใช้งานได้ง่ายที่สุด เพียงแต่ผู้ใช้ต้องชำระเงินเพื่อให้ได้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยมักจะชำระเป็นรายเดือน ตัวอย่างการบริการแอปพลิเคชันบนคลาวด์ที่รู้จักกันก็คือ Google Application ที่ผู้ใช้สามารถแบ่งปันพวกเอกสารแล้วก็สร้างเอกสารรวมถึงเรื่องการติดต่อสื่อสาร หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือ salesforce.com นะคะ ซึ่งมีซอฟต์แวร์จัดการลูกค้าสัมพันธ์แบบออนไลน์ ที่เปิดให้บริการผ่านเทคโนโลยี Cloud Computing ข้อดีของการใช้เทคโนโลยี Cloud Computing คือองค์กรไม่ต้องลงทุนด้าน IT เอง สามารถเชื่อมต่อเข้าถึงระบบได้ตลอดเวลา และสามารถวัดปริมาณการใช้ทรัพยากรได้ สามารถใช้อุปกรณ์เข้าถึงระบบได้หลายแพลตฟอร์ม ข้อเสียคือไม่สามารถรู้ได้ว่าข้อมูลขององค์กรถูกจัดเก็บไว้ที่ host ใดนะคะ เพราะว่าการเก็บข้อมูลมันมีการกระจายอยู่ทั่วหลาย ๆ ภูมิภาค ความชัดเจนเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ต องค์กรนะคะยังมองเทคโนโลยีนี้ว่าเป็นเรื่องใหม่ EP ถัดไปเราจะไปดูเรื่องของการออกแบบสถาปัตยกรรมระบบหรือ Architecture Design กันนะคะ